โอเค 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 พอพอโอเค โอเค โอเค ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ นี่ก็คือและ สวัสดีทุกคนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MinnieLovely นะคะ แล้วก็วันนี้มินนี่จะพาทุกคนนะคะ ไปตะลุย Five Nights at Freddy's หนึ่ง Five Nights at Freddy's หนึ่งนะคะ ถ้าถามว่ามันยากไหม อันนี้ก็มินนี่จะบอกไว้ก่อนนะคะ ว่ามินนี่เล่นมาแล้ว ซึ่งยาก คือมันแค่ Five Nights หนึ่งทุกคน มันยาก มันไม่ได้ง่ายเลยนะ คือมินนี่ยังเชื่อไหมยังเล่นไม่ผ่านเลย คือจริงๆอ่ะมินนี่ติดอยู่ที่คืนที่ห้า มันผ่านยากมาก มินนี่เล่นมาประมาณ สามสี่ รอบยังไม่ผ่าน มินนี่จะพาทุกคนมาเริ่มเล่นตั้งแต่คืนแรกกันเลยนะคะไป่ะทุกคนเราไปเริ่มกันเลย ทุกๆคนคะมินนี่จะบอกว่ามินนี่ลดเสียงเกมนะคะ เหลือหนึ่งใช่ <laughs> เหลือหนึ่งจากหนึ่งร้อยเหลือหนึ่งเพราะไม่ใช่อะไรนะ เสียงเกมมันดังมากๆ ทุกคนฟัง ฟัง ฟังเสียงเกม เนี่ยขนาดนี้ยังยังยังดังอยู่นะ แต่ว่าไม่เป็นไรลดแค่นี้แหละ มันจะได้แบบได้ยินกันนะคะโอเคมา new game มินี่ติดอยู่ที่คืนที่ห้าเห็นไหมทุกคน ผ่านยากจริง มาคืนแรกชิวๆเนาะโอเคเฟดดี้ฟาสแบร์นะคะ You're so Freddy You're so fast bear <laughs> มินี่ควรหยุด โอเค ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน ทุกคนเดี๋ยวมินี่เอาแป้น อันนี้มันมันเรียกว่าอะไร ที่รองคีย์บอร์ด มินี่เอามาวางไว้ก่อน จะได้เล่นแบบสบายๆนะคะ มา โอเค สถานที่ที่ทุกคนต้องคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ ที่นี่ แล้วก็มีเสียงโทรศัพท์เข้ามา ไหน ไหนเอ่ย โอ้ มีคนโทรมาใช่ไหม
Hello? Hello, hello?
ฮัลโหล ฮัลโหล
Uh, I wanted to record a message for you
ฉันอยาก บอกอะไรหน่อยนะ
to help you get settled in on your first night.
พนักงานใหม่ ไม่ใช่พนักงานใหม่ดิ ยาม
Um, I actually worked in that office.
ยามคนใหม่
There's nothing to worry about.
ฉันรู้นะว่า งานนี้มันยาก แต่ว่าฉันรู้ว่านายทำได้
Uh, let's just focus
โอ้โห
on getting you through your first,
มีการมีการ cheer up แล้วด้วยนะ
okay?
เนื่องจากเรื่องเล่าของ Phone Guy ที่โทรมาหาเรายาวเกินไป มินนี่ก็เลยทำสรุปให้ทุกคนจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ไปฟังกันเลย ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน Freddy Fazbear Pizza นะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนพยายามทำให้ทุกอย่างดูปกติ ทั้งๆที่มันไม่ปกติ เขาบอกว่าหุ่นพวกนี้จะเดินไปมาเองในตอนกลางคืน ถ้ามันเจอเรา มันจะไม่รู้ว่าเราเป็นคน มันจะคิดว่าเราเป็นแค่โครงหุ่นที่ไม่ควรอยู่นอกเวที และสิ่งที่มันจะทำก็คือ จับเรายัดใส่หุ่นเฟรดดี้ฟาสแบร์ชุดที่เต็มไปด้วยโลหะ กลไกและฟันเฟือง มนุษย์ไม่ควรเข้ามาอยู่ในนั้น เขาพูดเหมือนล้อเล่นเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย หลังจากนั้นเขาก็รีบเปลี่ยนเรื่อง พูดถึงกฎระเบียบ พูดถึงไฟ พูดถึงประตู บอกเราว่าอย่าใช้ไฟฟ้าเปลืองเกินไป เพราะถ้าไฟหมดไม่มีใครช่วยคุณได้
Suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices,
ตีหนึ่งนะคะ หุ่นก็ยังอยู่เหมือนเดิม ยังไม่มีอะไร
especially around the facial area.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort
เออ หยุด ทุกคน มันชอบ jump scare อะ มินนี่กลัว ทุก คนดู
and death.
ถ้าเรากดตรงหน้า เฟดดี้
Uh, the only part of you that would like to see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask.
มันจะขึ้นอย่างนี้ ได้ยินไหมได้ยินไหมเปิดเสียงดัง ฮันเน่
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
ได้ยินเสียง เป็ดด้วย ตัวอื่น ไม่ขึ้นนะ
But hey, first day should be a breeze.
ขึ้นแต่เฟดดี้
I'll chat with you tomorrow.
เนี่ย
Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
ดูหุ่น ก่อนเดี๋ยวหุ่น ขยับมินนี่มัวแต่เล่นอะไรก็ไม่รู้ มา
Gotta conserve power.
เอ อไม่มี อะไรอ่ะ
All right, good night.
คืนนี้ไม่ต้องทำอะไรหรอกทุกคนเนาะรออยู่นี่แหละเฮ้ยทุกคนเขาวางสายแล้วเขาวางสายเราแล้ว เราสรุปอะไรไม่ได้เลย แต่เหมือนเขาจะบอกไว้ว่าแบบเออแนะนำแบบเป็นยามใหม่ไง แนะนำเรื่องหุ่น blah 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 อะไรอย่างนี้ อะไรแบบนี้ หุ่นยังอยู่ครบทุกคน เฮ้ยแต่ตอนมินนี่เล่นแต่ก่อนนะมันขยับแล้วนะตีสองอ่ะ จริงๆ มันขยับแล้วนะตีสอง ปรากฏว่ามินนี่ไม่ได้ทำอะไรแล้วมันมา jump scare ไม่เอานะ Oh my gosh บอนนี่อยู่กล้องหนึ่ง บี นะคะ มันขยับแล้วจ้า ตัวแรกที่ขยับต้องตัวนี้แหละ ไอ้บอนนี่เนี่ย เคอย่าเพิ่งทำอะไรก่อนนะคะ มันไม่น่าจะมาถึงเราหรอก นะ อีกนานกว่ามันจะมาโผล่มาตรงเนี้ย เชื่อผม นี่ยังอยู่ที่เดิมเลย มีแค่บอนนี่ที่ขยับตอนนี้ มินนี่ค่อนข้างเล่นได้เปลืองแบตนะคะ มินนี่บอกไว้ก่อน เอาเอาเอาหายหาย ทุกคนอย่าประมาท โอ้โอมาสอง เอ แล้วนะคะ <laughs> คือเร็วนะ เร็วอยู่นะไอ้บอนนี่เนี่ยฮะ นี่ยังไม่อยากเปิดกล้องเยอะอะทุกคนมินนี่มีอะไรจะบอก เรามี secret ตรงนี้ก็คือ เอ้ยไหนนะ ใช่เขาบอกว่ารูปรูปตรงเนี้ยอาจจะเปลี่ยนเป็นรูปของ Golden Freddy ก็ได้ เหมือนมีโอกาสหนึ่งในแสนมั้ง ถ้าจำไม่ผิดมินนี่จำได้เขาบอกมาอย่างนี้ ทุกคนเงามันน่ากลัวมากเลยอะคือแบบยืนแบบไม่เห็นหน้าแล้วมันน่ากลัวกว่าแบบเห็นหน้าอีกอะจริงๆ ไปไหนละอยู่ที่เดิมใช่ไหมชิก้าล่ะ ชิก้าอยู่ที่เดิม ตอนนี้มีแค่บอนนี่นะคะ ทุกคนกลัวกลัวหุ่นตัวไหนมากสุดอะมินนี่กลัวบอนนี่ มันไม่รู้ทำไม แล้วก็สปริงแท็บอะอันนี้อันนี้น่ากลัว เนี่ยมินนี่กลัวบอนนี่ มินนี่ไม่ได้กลัวจากแบบในนี้นะ มินนี่กลัวจากไออันนั้นอะเรียกว่าอะไรอะ ที เจ โอ อาร์ เหรอ Toy of Create เฮ้ย Oh my gosh มันหายไปแล้ว โอ้โอเอ้าทุกคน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 เดี๋ยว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 มินนี่ panic อ๋อ ทุกคนบอนนี่ไปไหน อ๋อ อยู่ที่เดิม โอ้ยใจหาย โอ้ยไม่ต้องสังเกตดีๆนะเนี่ย เดี๋ยวมินี่เมื่อกี้พูดถึงอะไรแล้วนะ อ๋อ T อะไรนะ T J Toy Toy of Creation เอ้ย Joy ไม่ใช่ Joy of Creation ใช่ไหม ใช่มินี่เห็นบอนนี่จากภาคนั้นอะแล้วแบบหน้าหน้าถูกออกมาใช่ไหมมันเป็นหุ่นที่แบบพังแล้วแล้วแบบมินี่กลัวมากเพราะมินี่รู้สึกว่าแบบบอนนี่ดูโหดมากเวลามันต่อยอะทุกคนเคยเคยไปดูไหม มันเป็นเกมช่วงหนึ่งมินี่ชิก้าไหม ใช่ชิก้าชิก้าออกมาแล้วนะคะ มันเป็นเกมช่วงหนึ่งอะแล้วมินี่กลัวมากมินี่จำได้ บอนนี่ก็ยังอยู่ที่เดิมอะ มินนี่จำได้ว่ามินนี่ดูพี่เอกเล่นนะคะ ตอนนั้นปี สองพันสิบหก ได้ คือเลิกเรียนแล้วก็กลับมาดูแบบบอนนี่ มินนี่รู้สึกว่ากลัวบอนนี่สุดๆแล้วอันนี้น่ากลัวจริงนะคะ ถ้าจะ อุ้ย จ้าเอ๋แล้วกดจมูกมันมันเด้งอะไรไหม ไม่มีไม่มีอะไรนะคะ ไม่มี Easter egg อะไร เฮ้ยน่ารักอ่ะทุกคนทุกคนกลัวหุ่นแบบนี้จริงเหรอ คือหน้าตามันน่ารักนะ ยกเว้นภาคแบบภาคสีอะไรเงี้ย น่ากลัวเกิน เฮ้ยน้องบอนนี่ อย่าไปอย่าไปเชื่อมันเผื่อมันจะมาโผล่ตรงนี้แล้วมันทำให้เราตายไม่เอาไม่เอามินนี่ไม่อยากเล่นใหม่หลายๆรอบมินนี่จะเล่นให้ประหยัดเวลาที่สุดคลิปจะได้ตัดง่ายๆมินนี่สงสารตัวเองเล่นแต่ละทีประมาณมินนี่จะบอกไว้ก่อนนะมินนี่เล่นสองชั่วโมง อ่ามินนี่เล่นเล่นสองชั่วโมงทุกคน ดูความทรหดของมินนี่สิ อะไรก็ไม่รู้ ชิก้าไปไหนแล้วมินนี่ลืมดูชิก้า มินนี่ลืมดูชิก้าโอ้โอแย่ละ ปิดค่ะ ชิก้าอย่ามานะลูกมาแค่บอนนี่พอ ชิชิก้าอย่าชิก้าไปไหนแล้วอะอยู่ตรงนี้ไหม แถวนี้ไหม ช่วยบอกที ทุกคนมินนี่ไม่เห็นไปยังไปยังไม่ไปยังไม่ไป มันโผล่หน้ามาอยู่ทุกคนไม่เห็นชิก้า อยู่ที่อยู่ห้องครัวไหมอะ ห้องกล้องนี้ไม่เคยเปิดใช้งานได้เลยอะ ไปยังโอ้โหมันมันเอาสุดมันเอาสุดไอ้บอนนี่มันเอาสุด ตอนนี้ฟ็อกซี่ยังไม่มีแต่ว่าคืนต่อไปไม่เหลือมาแน่ๆนะคะฟ็อกซี่เนี่ย มินนี่มินนี่เป็นคนที่เล่นได้เปลืองแบตที่สุดขนาดคืนแรกนะคะไปยัง ยังไม่ไปอีกเหรอ ไม่เป็นไรไหนๆก็จะหกโมงแล้วเรารอดแน่นอนทุกคน รอดแน่นอน เนาะไม่มีอะไรหรอกใช่ไหม ใช่ไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม มินนี่ไม่คิดอย่างนั้นนะ มินนี่ไม่คิดอย่างนั้นนะทุกคน จริงๆ มันไม่ไป มันเฝ้าค่ะ อย่ามาสองทาง เย้หกโมงแล้วทุกคน เย้ รอดแล้ว รอดแล้ว คืนที่สองนะคะ เวลา เที่ยงคืนเหมือนเดิม นะ ทำงานหกชั่วโมงเหมือนเดิม นี่ <laughs> คือถึงแม้คืนแรกจะผ่านไป เราก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะ เพราะว่ายังมีคืนที่สองอยู่ นะ แล้วก็สี่เอ้ย แล้วก็สามสี่ห้านะ ก็จะได้เป็น Five Night Five Night เอ้ย Five Night
Uh, hello? Hello?
Nights
Uh,
at
well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
Freddy's โอ้ยินดีต้อนรับสู่งาน วันที่สอง
I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
นะ
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
คือวันคืนวันที่สองน่ะหุ่นมันจะทำงานเยอะกว่า ปกติก็คือมัน มันจะ active ขึ้น แล้วก็เคลื่อนไหวเยอะมากกว่า
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
เดิม อ้าว จีจี ครับจี จี ครับพี่น้อง Oh my god
I've heard he becomes more active in the dark, though, so hey,
ทุก คนเขาไม่ได้ล้อเล่น เขาไม่ได้ล้อเล่น
I guess that's one more reason not to run out of power, right?
โอ้ โหบอนนี่มาสอง เอแล้วเพิ่งเที่ยงคืน น่ะเห็นไหม
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
อ่ามินี่เชื่อที่เขา พูดแล้วนะคะ แล้วรอบนี้เหมือนไอ้ฟ็อกซี่เนี่ยจะมาด้วย
Uh, there are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside the doors.
แน่นอน มินี่ ไม่อยากทำงาน นี้แล้ว มีใครจะมาเปลี่ยนตัวกับมินี่ไหมคะ มีไหม
So if, if you can't find something
คนดูเนี่ยอยากมาทำไหม
or someone on your cameras,
บอกเลยไม่มันดีนะจะได้
uh, be sure to check the door light.
เจอหุ่นที่ตัวเอง รักด้วยอะไรอย่างงี้
Uh, you might only have a few seconds to react. Uh,
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
not that you would be in any danger, of course.
ไม่มันมา มัน มา มันมา เชื่อมิ นี่
I'm not implying that.
มันมานี่
Uh,
ใช่ไหม
also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
โหแบตมินี่ แบตมินี่ไม่ไหวแล้ว เออ มันอยู่กล้องสามทุกคนใจเย็น
The character in there seems to be unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
ทุกคน บอน บอนนี่ Oh my gosh Oh my don't don't come don't come here don't come here
I guess he doesn't like being watched. I don't know.
อย่าเพิ่งพี่ อย่าเพิ่งพี่เพิ่ง
Uh, anyway, I'm sure you have everything under control.
ตีหนึ่งพี่เพิ่งตีหนึ่ง
Uh, talk to you soon.
อ๋อ มาสองเอ แล้วนะคะ มินนี่สงสัยว่าบอนนี่มองอะไรอะในกล้องเนี่ย คือมันเป็นมุมกล้องไหนแล้วนะ มินนี่ไม่เคยแบบ ไม่เคยเห็นห้องนี้ มันน่าจะมองแบบมองทาง ทุกคนมินนี่ระแวงมาก อะไรไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้มันอยู่ไหนแต่มินนี่ระแวงอะอ๋ออยู่หูยบอนนี่ย้ายไปย้ายมา มีการย้ายไปย้ายมานะคะ ชิก้าล่ะ ลืมดูชิก้าไปเลย ชิก้าจ้า โอ้โห อยู่กล้องเจ็ดนะคะ อยู่กล้องเจ็ด บอนนี่อยู่กล้องสอง เอ ชิก้าอยู่กล้องเซเว่นนะ เฟรดดี้ยังอยู่ใช่ไหม เออไอเฟรดดี้ไม่ไม่น่าจะไปไหนหรอกเนาะ อาจจะยังแต่ว่าอาจจะอาจจะมาแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ นะ เรามาบีบจมูกเฟรดดี้แก้เครียดกันนะคะ ปีบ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 ชีวิตมันเศร้าอ่ะ ต้องหาอะไรเล่น นะ คือถ้าไม่อยากให้เปลืองแบตปิดอันนี้ได้ปะปิดพัดลมอะไรอย่างงี้ แล้วก็ปิดอันนี้ด้วย <laughs> จะได้ใช้แค่อะไรจำเป็นจำเป็นอะทุกคน เพราะว่ามันถึงกับมันถึงชีวิตเราเลยนะ จริงๆ เออ แบบเอาเทียนมาจุดอะไรเงี้ย แต่ว่าหลอนเกินถ้าอยู่มืดๆแบบมืดๆอะ ทุกคนเพิ่งตีหนึ่งแบตมินนี่มันเหลือเจ็ดสิบแล้ว ไม่ อ่าบอนนี่ side eye นะบอนนี่เคชิก้าชิก้าก็มองบอนนี่ก็มองไปไหนละ บอนนี่อยู่สอง บี ชิก้าอยู่กล้องเจ็ด แบตเราเหลือเท่าไหร่ six seven oh, sorry มินนี่จะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วมินนี่ขอโทษค่ะมินนี่เล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มินนี่จะไม่ทำอีกแล้วครับผมขอโทษครับ อยู่ไหนอยู่ที่เดิมเนาะอย่าเพิ่งไปไหนเลยนะอยู่มองกันอย่างนี้ก่อน อยู่มองตากันนานๆนะคะ ปิ้วปิ้ว มินนี่ระแวงอ่ะมินนี่ระแวงบอนนี่อ่ะจริงๆนะ ชิกะ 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 ชิกะชิกะ ชิกะชิชิกะชิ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  ชิกะ ฟ็อกซี่ไม่มี what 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 ชิก้าอยู่ไหนชิก้าทุกคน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 ไอชิก้าเนี่ยมันหายตัวแล้วแบบมินนี่ระแวงมากเวลาไม่เห็นมันในกล้องเนี่ย ทุกคนมินนี่ panic จริง ทุกคนชิก้าไปไหนไม่ตลก ชิก้าไปไหน ชิก้า ชิก้า ชิก้าชิก้า what หรือว่ามินนี่มองไม่เห็นกล้องเหรอโอ้ย โอ้ยอย่าทำกันแบบนี้เลย ปล่อยผมไป โอเคมินนี่จะไม่แตะอะไรก่อนนะคะแบตเราไม่ค่อยสู้เท่าไหร่แบตเราเหลือ มีโอกาสห้าสิบห้าสิบแล้วตอนนี้มันไปยังไปเถอะ อืมเปิดไฟไล่มันดิเราสามารถเปิดไฟไล่บอนนี่ได้ไหมอาจจะยังนะคะ โอเคมันมาแล้วมันมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ทุกคนมินนี่ดีใจมากที่บอนนี่ไปอยู่ในที่ที่ของมัน มันไปไหนอยู่นี่โอ้โหมายืน ยืนอยู่หนึ่ง บี โอเคชิก้าอยู่ สี่ เอ นะคะ โอ้ยเกมทำได้ดีอยู่นะถึงแม้มันจะสิบสิบกว่าปีแล้วก็เถอะเกมนี้อ่ะ สิบสองไหมเกือบสิบเอ็ดสิบสองปี สิบสิบเอ็ดสิบสองเบอร์พิซซ่า หยุดเล่นมุกดีกว่าโอเคตีสี่เถอะแบตมินนี่มัน ไม่ค่อยโอเคอะนะ โอ้บอนนี่มาแล้วจ้า บอนนี่อยู่สอง เอ ชิชิชิ ชิกะ where ชิกะ bro where where ชิกะชิกะไปไหน ไปไหนแล้ว โย เฮ้ยมันหายไปอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยบอนนี่อยู่ที่เดิมชิก้าอ๋อโอเคโล่งอกไปหน่อยชิก้าอยู่หนึ่งบีนะคะชิก้ายืนอ้าปากอยู่นะคะ บอนนี่ก็ยังยืน เอ้ยเอ้ย อย่าทำกันแบบนี้เลยแบตผมไม่ ทุกคนแบตมินี่โอเคนะคะบอนนี่ใกล้มาแล้วนะคะบอนนี่อยู่สองบีนะคะ ตีสี่แล้วทุกคนตีสี่แล้ว โอกาสไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ก็ได้อยู่นะคะ ทุกคนมินี่กลัว มินี่กลัว <coughs> มินี่จะเช็คแค่สองกล้องนี้พอ นอกนั้นมินี่ไม่เช็คแล้ว มินี่ไม่ไว้ใจ ทุกคนมันไม่ไป มันไม่ไป ชิก้าไม่เห็น บอนนี่เนี่ยแกนี่ทำให้แบตฉันอ๋อชิก้าอยู่นี่ โอเคไม่ต้องห่วงแล้วเราอาจเราอาจจะรอดก็ได้ทุกคน คืนที่สอง ไปยัง ยังไม่ไปอีกอ่ะเอาอีกแล้วนะบอนนี่นะแกนะแก โอ้โหไปยากซะด้วยมินี่ขอไม่เปิดปิดประตูเล่นแล้วกัน ทุกคนเมื่อไหร่จะตีห้า แบตมินี่ <laughs> แบตมินี่เหลือสิบเก้า ชิก้าอยู่ที่เดิม ไปแล้ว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  บอนนี่อยู่สองเอนะคะชิก้าอยู่ ชิก้า ชิก้า ชิก้าอยู่ไหน นะ What เอิ่ม มินนี่ไม่มินนี่มองไม่เห็นมัน มันอยู่ตรงนี้ไหมอ่ะแต่ว่ามัน แต่มันมองไม่เห็นจริงๆนะ หรือว่าหรือว่ากล้องนี้ มินนี่พยายามมองแล้วนะทุกคนมันไม่มีตัวไหนเลยอะ ทุกคนแบตมินนี่เหลือสิบ ทุกคนแบตมินนี่เหลือเก้า Oh my gosh ปล่อยมันไปเถอะอย่าเพิ่งมากันสองตัวได้ไหม ทุกคนมินนี่ไม่ไหวจริงอันนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอกาสรอดคือแบบเฮ้ยไม่มันไม่ได้แล้วไหมอะ ไปแล้ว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  ทุกคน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 จริงๆนะชิก้าไปไหน เราจะรอดไหม เราจะรอดไหม ฮะ ถามจริง เราจะรอดมินนี่ว่ามินนี่ไม่น่ารอดแล้วอะมินนี่ขอไม่ทำอะไรนะ ขอไม่ทำอะไรนะทุกคนมันไม่มันเหลือสองแล้วเมื่อไหร่จะหกโมงหกโมงเถอะทุกคน เห็นเขาบอกว่าเวลาหนึ่งชั่วโมงมันผ่านไปประมาณหนึ่งนาทีครึ่งอะแล้วเนี่ยมันควรจะหนึ่งนาทีครึ่งได้แล้ว Oh my gosh Oh my god <laughs> ทุกคนเห็นหน้าเฟดดี้ไหม คุณเห็นหน้าเฟดดี้ไหมครับ คืนที่สองได้จบลงแล้ว แต่จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป คืนที่สามรอดูใน อี พี หน้าของมินนี่ได้เลยนะคะ จุ๊บจุ๊บ